สวัสดีครับ วันนี้พบกันที่ไร่ภาสทอง จังหวัดมุกดาหาร ดอกไม้สวยๆ สีม่วง สีขาว สีชมพู สีแดง บรรยากาศน่าเที่ยวมากครับ มีสวนสัตว์ มีของเล่นสำหรับเด็กๆ อันนี้เหมือนดอกผักเสี้ยนเลย <laughs> อ๋อ เป็นผักเสี้ยนจริงๆด้วย เป็นผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน เอาไปทำส้มไม่ได้นะครับ เป็นของนอก โอ้โห ต้นใหญ่มากเลย รู้จักบ่ครับผักเสี้ยน <laughs> เอาไปทำเป็นส้มผักเสี้ยนนะครับ อันนี้แต่ทำไม่ได้หรอก มันต้นใหญ่ครับ เป็นพันธุ์นอกนะครับ สวัสดีครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งของไร่ภาสทองมุกดาหาร ชมบรรยากาศการท่องเที่ยว ป้า ไปดูดิ อาหารแกะ เขาว่ามีแกะด้วย นี่ไงครับ ฟาร์มแกะนะครับ แกะมีหัวสีแดง หัวสีเหลือง อันนี้สีอะไร สีน้ำเงิน แล้วก็หัวสีเขียว
ไหนหัวสีเขียว
นี่ฟาร์มแกะ โอ้โห เยอะมากครับ นี่อีกมุมหนึ่งครับ อยู่ที่ในไร่ภาสทองนะครับ
อาหารแกะ
แกะตัวจริงๆเลย ตัวเป็นๆเลยครับ
พ่อจ๋า หนูอยากให้อาหาร
มาทักทายหน่อย หวัดดีครับ แกะ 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 แบะ แบะ แบะ
พ่อ หนูอยากให้อาหารแกะ
เดี๋ยว นู่น แม่อาหารแกะให้หน่อย อันนี้น่าจะเป็นแม่กับพ่อแล้วนะครับ มาดูลูกๆหน่อย ลูกๆหน่อย เป็นยังไงบ้างลูกๆเอ้ย โอ้ ลูกๆนอนแล้ว ลูกๆนอนกันแล้วนะครับ กำลังซนเลย วัยกำลังกินเลยครับ โอ้โห กินหญ้า
พ่อแม่ไม่ได้เอาทั้งหมดมา
มา มาดูดิ
พ่อแม่ไม่ได้
นี่อาหารแกะมีอะไรบ้างครับ เอาอะไรอุ้ม
อยากเอา
เอาแบบไหนเอาแบบนมหรือเอาหญ้า
เอาแบบนม
นม นม ครับผม20 บาท ครับผม โอเคครับ
จับได้ไหม
สวัสดีครับวันนี้พาลูกๆมาให้ อาหารแกะนะครับน้องเมย่ากับพี่อุ้มนะครับ
กินใหญ่เลย
โอ้
มีหลายตัวเลยค่ะ
เอาให้อีกเร็วอุ้มเร็วหยิบมาเร็ว
หยิบมาแล้ว หยิบมา
อ้าว
มันหิวอ่ะ
แกะหัวดำแกะหัวแดงแกะหัวขาว กินให้อิ่มๆนะครับ กินให้อิ่มๆนะครับ เอาไปใกล้ๆดิอุ้ม นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ร้องใหญ่เลยตัวนี้ร้องใหญ่เลย ร้องใหญ่เลย
นี่นะ
ร้องใหญ่เลย
เก่งเก่ง
เร็ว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 หิวแล้วหิวแล้ว
หิวแล้วหิวแล้ว
หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว
ไป
โอ้กินใหญ่เลยครับ
ใหญ่เลย
ใหญ่เลยเอาไปให้ตัวนู้นด้วยตัวนู้นด้วยตัวนู้น ตัวนู้นเร็ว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  เร็ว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 ทางนี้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 เอา โอ้โหหิวมากเลย หิวมากเลย
มันหิวมากเลย
หิวมากเลย ครับ
ป้อนตัวไหนก็ได้ลูก
เอานมไปให้ตัวเล็กนู่นนมน่ะ
ไหนไหน
เดี๋ยวก่อน ยังไม่หมดเลยย่ายังไม่หมดเลยนะ
ย่ายังไม่หมดเลย
ครับ ย่ายังไม่หมดเลย เฮ้ย
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันน้องช่วยกันเร็ว ช่วยกันเร็ว
โอ้ย
น้องนั่นก็เก่งมากเลยดูนะไม่กลัวเลย
พอแล้วพอแล้วลูกพอ พอแล้วลูก
ถ่ายรูปไว้หน่อย นี่น้องอุ้มมาให้นมแกะนะครับจับแน่นๆนะครับจับกดนมแน่นๆเอาเข้าไปอีกเข้าไปอีก เข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก เห็นไหมโอ้โห เก่งมากเลย เอายกขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีกยกขึ้นสูงๆ เอายกขึ้นสูงๆอุ้มนะยกนมขึ้นเอาเข้าปากมัน เข้าปาก เอายกขึ้นให้นี่ ดูดูดู
เอาให้มันดีๆสิ
ยกขึ้นดิ
เดี๋ยว
กระดกรู้จักไหมครับว่ากระดกนะ
เอากระโดดขึ้น
เหมือนตัวเองไม่เคยกินนมว่ะอุ้มเนี่ย
แบบนี้จับแบบนี้เลย
<laughs>
โอเค